มาพี่น้อง คลิปนี้ก็มาแบ่งเส้น ลอตโต้พามาแบ่งเส้นไหน 50% 30% ก่อนที่เราจะไปถาก หลังใบนะ นี่ ไม้ที่ใช้ก็คือไม้6นิ้วคูณ2นิ้ว6นิ้วนี่กว้าง6นิ้ว หนา2นิ้ว สำหรับใบพัด110 120ใช้ความหนาเท่านี้แหละ หนา2นิ้ว กว้าง6นิ้ว แบ่งยังไง 70% 30% มันเป็นอย่างนี้พี่น้อง โคนใบเหรอเริ่มโคนใบก่อนโคนใบนี่มันคือ6นิ้ว6นิ้วแล้วก็วัด ฉากตับ ครึ่งหนึ่งของ6นิ้วก็คือ3นิ้ว แล้วก็ติ๊กมัน ติ๊กไว้ เราต้องแบ่งเส้น 50% ก่อน แล้วถึงจะไป30แล้วก็ เส้น 50% นี้ก็ จะถูกลบนะ มันจะเป็นอย่างนี้ แบ่งครึ่งก่อนนะ ครึ่งของ6นิ้วคือ3 3ติ๊กแล้วก็ ปลายใบ5เซน ครึ่งของ5เซนก็คือ 2.5 แล้วเราก็ขีดเส้น เราต้องแบ่งครึ่งก่อนนี่แหละแบ่งครึ่งก่อน พยายามใช้ปากกานี้นะ อันนี้คือกลัวมองไม่เห็น ทำไมเราต้องแบ่งเส้น เพื่อรูปทรงมันจะได้เป็นรูปทรงของปีกเครื่องบิน พอเราได้ครึ่งหนึ่งแล้ว นี่คือเขาเรียกว่าเส้น 50% เส้น 50% มาเส้นที่2เส้นนี้สำคัญ เราต้องการให้เป็น30 70นะ ตรงนี้นี่ ตรงนี้คือ70 70ตรงนี้คือ 30% ทำยังไงมันถึงจะเป็น 30% ของตรงนี้ ถ้าเป็น6นิ้วนี่ ลอตโต้จะเอาอยู่ที่ นิ้วจุด7อ่ะ พอนิ้วครึ่งปุ๊บแล้วก็มานับอีก2ขีด ก็จะเป็นตรงนี้ ถ้า อะไร นิ้วครึ่งปุ๊บแล้วก็ต่อมาอีก2ขีดใหญ่เนี่ย ของ3มันก็คือ 30% หรือจะเอาแค่6ก็ได้แล้วแต่6ก็ได้นะ แต่ว่าเราออกมาเดี๋ยวมันก็สวยมันเอง แล้วก็อีก ทางไปนี่มัน5เซนเนาะ5เซนก็2ครึ่งมันก็จะเหลือเซนครึ่ง30% แล้วก็เอาเซนครึ่ง มองไม่เห็น ไปใน5เซน ครึ่งหนึ่งก็ 2.5 แล้วก็เอา เซนครึ่ง มันก็จะกลายเป็นเส้น 30% นี่แหละ เพื่อเราจะไปมนปีกเครื่องบิน เห็นไหม นี่ เส้น สูตรพวกนี้ก็เอามาจากอาจารย์บรรจง ถ้าใครไปค้นดูหมดทุกคลิปนะมันก็จะมีบอก ไม่ชัด อ๋อ ปากกาดีกว่าปากกาชัวร์กว่าเลยพี่น้อง มันก็จะกลายเป็นเส้น นี่แหละเขาเรียกว่า 30% ตรงนี้ จะถูกลบออก ลบออก ตรงนี้ถากทิ้งให้หมด มันจะมาบรรจบกันที่เส้นตัวนี้ตัวแรก รูปแบบมันจะออกมาเป็นยังไงเป็นแบบนี้ ไปดูแล้วไปดูเอาแล้วกันแล้วปีกเครื่องบิน สงครามโลกมันเป็นยังไงปีกเครื่องบินสงครามโลกเนี่ย พอเห็นปะ ที่เป็นอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็จะถูก slope ลงมาข้างหลัง เอามาบรรจบกับเส้นข้างล่าง จะพอเข้าใจอยู่เนาะประมาณนี้ เนี่ยเราถึงต้องมาแบ่งเส้นตัวนี้ มันจะบังคับเองอะพี่น้อง พอเรา ตัวนี้เราเส้นเนี่ยเราจะไม่ได้ทำอะไรมันเส้นแรก ข้างหน้าก็มนออกมันทาออกตรงริมเนี่ย ไป ตัวโคนใบนี้จะทำ มากหน่อย แต่ก่อนทำทู่ๆเนี่ยแต่ทุกวันนี้ทำ เรียบมาเลย โคนใบ โคนเนี่ย เอาเรียบเลย ปาดเรียบมาเลย ช่องที่3มันนี่ก็จะเป็นปีกเครื่องบินสวยๆ แต่ตรงนี้เรียบแต่ก่อนทำนูนๆตัวนี้เรียบเรียบให้มันเบาเพิ่ม ตัวนี้มันไม่ได้วิ่งด้วยความเร็วนี่เริ่มมาจากนี้มันวิ่งด้วยความเร็วนะ เพราะนั้นมันต้องได้ รูปแบบปีกเครื่องบินเพื่อให้มัน แหวกอากาศได้ เนี่ยสาเหตุที่ลอตโต้ทำใบพัดออกมาแล้วมันรอบจัดหมุนเร็ว ก็ พอรูปแบบนี้แหละ อาจารย์บรรจงก็เอามาจากตำราฝรั่งนะ เราเอามาเผยแพร่แล้วโตก็ รู้มาจากท่านแล้วโตก็เอามาเผยแพร่ต่อ นะเผื่อใครชอบมันได้พลังงานเยอะใบเหลาไม้ ให้มันหักโอ้มันก็ยากอยู่หลายปีอยู่ เราลงยูรีเทนเนาะนี่ลงแล้วนี่เหลี่ยมมงๆเลย แล้วก็พ่นด้วยสีอีกรอบหนึ่ง กว่าน้ำมันจะซึมเข้าไปโอ้ นานมันก็มีรอยแตกอยู่รอยแตกพวกนี้ แต่ว่าพวกยูรีเทนอะไรมันซึมเข้าไป กว่ามันจะพัง ยากอยู่พี่น้อง ไม้มันก็มีรอยแตกรอย ระแหงของมันแหละแต่ว่าเราปั่นด้วย มันก็จะ ไม้สะเดาที่โลโต้ทำมันแตกเลยแต่ว่าเราปั่น มันด้วยกระดาษทรายพวกนี้มันก็จะเป็นเนื้อเดียวกัน ไปเองโดยอัตโนมัติเลย นี่นะได้แล้วแบบนี้นะ ต่ออีก ใช้ไม้6นิ้วคูณ2นิ้ววัดปุ๊บ6นิ้วแล้วก็แบ่งครึ่ง ติ๊กไว้3นิ้ว 30% ของ6นิ้วมันจะอยู่ตรงไหนอยู่ประมาณเส้น6เส้น6เอ้ยนิ้วครึ่งแล้วก็อีกเส้นหนึ่ง ประมาณนี้นะ 30% 30% ด้านนี้เด้นี่ แล้วก็ถ้าเป็นปลายใบนี่มัน5นิ้วเอ้ย5เซน5เซนแล้วก็ วัดไปด้านนี้เด้อ ด้านสันฟันลมเด้อลืมบอก ได้ปุ๊บนี่ แล้วก็จะติ๊กไว้2นิ้วครึ่งแล้วก็มาติ๊ก ไอ้เซนครึ่ง2เซนครึ่งแล้วก็ติ๊กหนึ่งมันก็จะกลายเป็น ตัวนี้เป็น 50% ตัวนี้เป็น 30% แล้วมันก็จะกลายเป็น70 30นะ เอาใหม่ รอบหนึ่ง แม่นๆหน่อยตรงนี้ รูปทรงมันต้องสวยๆหน่อย ตรงนี้จุดสำคัญ ถ้าเราไม่รู้ตรงนี้เราไปเหลาไม่ได้เลย ไอ้เส้น30 70นี่สำคัญสุดเลย เราจะไปมโนไม่ได้เด้เพราะว่า มันต้องเป๊ะเท่ากันทั้ง3ใบนะ มันถึงจะวิ่งผ่าอากาศได้พร้อมๆกัน การเหลาใบก็ต้องทำให้มันเสมอด้วย ฝีมือใครฝีมือมันนะพี่น้อง ใบ PVC ก็ได้ก็หมุนเหมือนกัน ตรงนี้สวยงามกว่า ใบละ890กว่าจะเสร็จเด้9วัน10วันนะ กว่าจะได้เงินนะ นี่ละเสร็จแล้ว ถากมันออกเลื่อยใส่กบใส่ไม้ใส่มันเลย เส้นนี้ไม่ต้องแตะเส้นนี้ลบออก ถากจากนี้ไปก่อน ถากตรงนี้ออกก่อน แล้วค่อยมาลบเส้นนี้ทีหลัง ก็ได้ แล้วแต่ความถนัด พามาแบ่งเส้นก่อน เดี๋ยวจะไปถากระบาด ทำทีละตอน คนดูนานไม่ได้ไม่ค่อยมีคนดูถ้ามันนานๆ เอาเป็นตอนเป็นตอนแล้วกันเนาะ โอเคนะครับขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ